โอ้โห ดูฝุ่นครับ เกรอะขนาดนี้ ถือโอกาสจัดเครื่องฟอกอากาศอีกตัวครับตามนี้เลยนะครับ นี่คือตัวเดิมที่ผมใช้อยู่นะครับ มีระบบปล่อยประจุพลาสมาคลัสเตอร์ ตัวนี้ใช้งานมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ ดูฝุ่นเกรอะเลยครับ ด้านหลังก็มีฝุ่น จะแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นฝาด้านหลังครับ เป็นฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่ง ให้ดูใกล้ๆครับ ก็จะมีฝุ่นแล้วก็พวกขนสัตว์นะครับ เพราะผมเลี้ยงหมาแล้วก็เลี้ยงแมวด้วย จะเอาไปล้างทำความสะอาดครับ ฉีดน้ำแบบนี้เลยดูครับ หลุดมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ ฉีดจากด้านในนะครับ ใช้สายยางฉีดน้ำแบบนี้ ล้างน้ำแบบง่ายๆครับ ฉีดจากด้านใน เรียบร้อยครับ สะอาดเอี่ยมอ่อง เดี๋ยวเอาไปผึ่งแห้ง มาดูตัวใหม่ที่จัดมาอีกตัวครับ ถูกใจก็เลยจัดมาอีกตัวหนึ่ง แกะกล่องออกมาประมาณนี้ นี่ครับ สวยงามเหมือนเดิมครับ ใหม่เอี่ยม มาดูรอบๆครับ ตัวเครื่องครับ รูปทรงกระปุกลูกน่ารักครับ สีขาว ด้านบนจะเป็นสีดำครับ ก็แม่บ้านเลือกสีดำครับ มันจะมีอยู่ 3 สี เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ นี่คือฟิลเตอร์ด้านนอกนะครับ จะเป็นกรองชั้นแรก ของใหม่ขาวสะอาด ส่วนด้านในก็จะเป็นแผ่นกรองตัวนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวผมจะแกะพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเครื่อง ฉีกแป๊บหนึ่ง ของใหม่ครับ ขาวสะอาดวิ่ง นี่ครับ ก็จะมีลูกศรประมาณนี้ครับ ทิศทางที่เราจะใส่แผ่นกรองเข้าไปนะครับ ตามทิศทางของลูกศรแบบนี้นะ ด้านบนก็จะมีตัวติ่งแบบนี้ครับ สำหรับดึงออกมานะ นี่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ตัวแผ่นครอบครับที่เป็นฟิลเตอร์ตัวด้านนอก แล้วก็กดเข้าไปแก๊กเดียวเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้คือแผ่นตัวเดิมนะครับ ที่ใช้ไปหลายเดือนแล้ว สีเริ่มออกแบบดำๆนะครับ ใช้ดีครับรุ่นนี้ราคาไม่แพงด้วยประมาณ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มว่ามันใช้งานอะไรมั่ง ตัวนี้จะเอาไปใช้งานในห้องนอนอีกห้อง การใช้งานก็ไม่ยากครับ ก็ดูในคู่มือครับ ก็จะมีโหมดต่างๆให้เลือกครับ ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานคุ้มค่า ราคาไม่แพงด้วย เหมาะสำหรับห้องขนาด 23 ตารางเมตร ไม่มีอะไรซับซ้อนสำหรับเครื่องฟอกอากาศนะครับ การทำงานก็ง่ายๆครับ ดูดอากาศกรองอากาศเข้า ยังมีระบบปล่อยประจุพลาสมาคลัสเตอร์ให้อีกด้วย